ขณะนี้เรามาอยู่ที่ โรงเรียนผู้สูงอายุ ตำบลพิมาย อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม คณะโรงเรียนผู้เฒ่า ตำบลบ้านค้อ มาเยี่ยมชม ผู้สูงอายุ
อยากกัน
สวัสดีค่ะ
คือความน้ำเข้า
ดูการต้อนรับ
งามทุกคนเลย
การต้อนรับของน้อง ประทับใจมาก
สวย
ยินดีต้อนรับ ครับเดี๋ยวจะขออนุญาตถ่าย ไลฟ์สดนะครับผมออกไปทั่วโลกเลย อันนี้ยูทูบเบอร์เข้ามาด้วย ครับ ครับสวัสดีครับ โอ้ทำไมความสวยยังเหลือเยอะเลยเนี่ยนะพวกเราอายุ
ยังวัยรุ่นอยู่
นะ
ยังสวยอยู่
มีของเงินเดือนเยอะเลยนะเงินเดือน700แล้วนะครับ700เลยนะ คือกันเหรอ2496กันเหรอ ได้เลยได้เลย ครับผมครับ2496ใครยกมือหน่อยใครเกิด2496ยกมือเท่ากับผมนะ
สวยสวย สวยๆนะคะเนาะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มาจาก สวย มาก็สวยคือกันค่ะมาเที่ยวก็สวยคือกัน นี่ก็สวยจังเลยค่ะ มาจากไหนคะ
โอ้นี่บ้านไหนกันนี่นะ
มาจากไหนคะ
โอ้
สวัสดีค่ะได้เจอกัน
อันนี้ยูทูบเบอร์มาจากตำบลบ้านค้อครับลงไปทั่วโลกเลย
วิถีผู้เฒ่า
ยูทูบเบอร์เหรอ วันนี้พ่อบ้าน
YouTube วิถีผู้เฒ่า มาเยี่ยมชม
ครับ เพราะว่าเราส่งกันทั่วโลกนะครับ โอ้ทำไมความสวยเหลือเยอะ
เก็บไว้เด็ก
นักเรียนเราขึ้นอยู่ข้างบนนะคะ ถ้าจะติดต่อพี่สาวก็ต้องติดต่อผ่านน้องสาวนะคะ ติดต่อผ่านน้องสาวไม่ใช่พี่สาว ค่ะต้องติดต่อสินสอดต้องผ่านน้อง เพราะว่าน้องจะเป็นคนเก็บสินสอด
โอเคเหมือนกันค่ะ ตัวโบราณค่ะสองคนนี้ตัวโบราณ
วันนี้นำโดยนะคะท่าน เลขานุการนายกนะคะเพราะนายกท่านจะมานะคะอีกสักครู่ท่านยังติดภารกิจประชุมอยู่นิดนึง ก็ขอแนะนำท่านแรกก่อนนะคะ นางสาวจิตรภาพานุพัฒน์โพเข็มค่ะเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะ หัวหน้าส่วนงานของเรานะคะนำทีมโดยนะคะวันนี้นะคะท่านรองปลัดของเราค่ะนางสาวจตุพรพ่ออามาตค่ะรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะรักษาการปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลพิมานค่ะ คุณแม่ประธานโรงเรียนของเรา ค่ะเดี๋ยวสักครู่แล้วกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนค่ะนางฤทัยรัตน์ทองสิทธิ์ค่ะนักพัฒนาชุมชนค่ะ วันนี้นะคะยินดีเป็นอย่างสูงนะคะที่ท่านนะคะให้เกียรติทางตำบลพิมานของเรานะคะได้ ต้อนรับคณะแลกเปลี่ยนนะคะวันนี้โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลพิมานของเรานะคะ นำโดยนะคะท่านประธานโรงเรียนนะคะขออนุญาตแนะนำค่ะท่านประธานนางพรสวรรค์ตันสมรสค่ะ ในโอกาสนี้นะคะก็จะขอให้ท่านรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะท่านจตุพรพ่ออามาตนะคะได้กล่าว แนะนำโรงเรียนในเบื้องต้นก่อนนะคะ ขอเชิญค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ขอกราบเรียนนะคะท่านนายกนะคะนายกอบต.บ้านค้อนะคะคำชยีนะคะดูกับพี่โสดอยู่คุณในพอจากยุคคำชยีและเที่ยวไปยุค่ะ เที่ยวไปทุกอาทิตย์ค่ะจ้ะ ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็เป็นโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลพิมานนะคะตอนแรกนะคะเข้าไม่ได้อยู่นี่นะคะตอนแรกนะเราเริ่มต้นเปิดโรงเรียนตั้งแต่ปี58นะคะปี58นี้เราเปิดยังไงนะคะ เราก็เริ่มต้นจากที่เราไม่มีสถานที่เข้ากับยั่วนะคะพอว่าผู้ไทยเนาะผู้สิฟังออกอยู่เนาะผู้ไทยต่างๆนะคะเนาะ กลับไปอยู่วัดนะคะ อยู่วัดเทพไพวันเป็นจุดเดียวนะคะ เราจะเอานักเรียนแต่ละหมู่บ้านคือเรามีทั้งหมด 11 หมู่บ้านนะคะ 11 หมู่บ้าน แต่ว่าเราจะมีโซนด้านเขาเรียกว่าด้านภูเขาที่ผ่านมานะคะตรงภูพานน้อยและด้านล่างจะเป็นแม่น้ำซึ่งเป็นเส้นทางเหมือนกับว่าการพัฒนาของเราจากภูผาสู่มหานาทีนะคะ ที่ท่านนายกได้เป็นนโยบายในการที่จะพัฒนาตำบลนะคะ และทีนี้การที่เราเอานักเรียนมานะคะโรงเรียนผู้สูงอายุนี่
ขออนุญาตยืน
เท่ากัน เหมือนว่ามีรถนะคะก็วานแน่นะคะเพราะไม่มีเงินนะคะ
ขออนุญาตยืนก่อน
ตอนแรกเราไม่ได้มีเงินนะคะเงินก็หลาย เงินก็หลายแต่ว่าก็ต้องเปิดนะคะเปิดโรงเรียน เริ่มต้นอยู่วัด เราขนคน ว่าขนคนเนาะนักเรียนมาจากหมู่บ้านนี่ให้อบตมาให้ผู้ใหญ่บ้านพามานะคะพามาแล้วก็ไปที่วัดเป็นจุดเดียวนะคะ ปีแรก ถามว่ามีปัญหาไหมก็มีอยู่คือกันนะคะ ตอนแรกเพิ่นกับบ่ได้หูจักว่าจะสิไปอีหยังโรงเรียนว่าซั่นนะคะ ก็เลย มีการเหมือนกับว่าจ่ายเป็นค่าตอบแทนนะคะ ให้เพิ่นเป็นค่าพาหนะนะคะ บางที่เพิ่นถามว่าเอ้ามาในใดเพิ่นคือมานะคะ มาโรงเรียนตอนแรกเขาจ้างมาเด้ค่ะมื้อละ50 บาท ให้นักเรียนมาโรงเรียนนะคะ ให้นักเรียนมาโรงเรียนจ้าง50 บาท เป็นค่าพาหนะนะคะ แต่กับข้าวนี่ก็อยู่วัดนะคะ ก็บ่ได้เสียค่ากับข้าวนะคะ อยู่วัดก็จะสบายนิดนึงแต่ต่อมานะคะ เราก็เห็นว่า ให้คนน่ะเดินทางเข้ามาจุดเดียวอ่ะมันจะลำบากนะคะ ตอนแรกเราก็เลยทีนี้ ต่อมาเราก็เลยเหมือนว่าเป็นการที่โรงเรียนเดินไปหานักเรียนเองนะคะเขาก็จะแบ่งเป็นโซนนะคะ แบ่งเป็นโซน พอปีต่อมาปุ๊บ เดินทางไปหานักเรียนนะคะ แต่ว่าจะแบ่งเป็นโซนสี่โซน แต่ทีนี้นักเรียนกว่าจะเจอกันนะคะ เดือนละเทือเพื่อนกับบ่ยอมนะคะ เพื่อนแบบว่าโอ๊ยเหิงกระดอก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เรามาตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุตรงนี้ แต่ตรงนี้เป็นที่ทำการอบตเดิมนะคะ อาคารด้านบนนะคะ แต่ก็จะเป็นห้องนะคะ พอจะมองออกเนาะห้องทำงานแต่ละห้องแต่ละส่วนแต่ละกองนะคะ ทีนี้ท่านนายกก็ได้ขอสนับสนุนงบประมาณนะคะ จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็เลยได้ที่ทำการอบตนะคะเงินเฉพาะกิจนะคะ ก็เลยได้พากันย้ายออกไปอยู่ตรงนี้ก็เลยว่า ท่านนายกบอกว่าอ่ะตรงนี้แหละเอาเป็นจุดรวมของการทำกิจกรรมของผู้สูงอายุนะคะ ของเราปีแรกก็ประมาณ100 กว่าคนนะคะ ก็เลยได้เป็นจุดเริ่มต้นที่มาทำตรงนี้ อาคารตรงนี้เป็นอาคารศูนย์สปสนะคะ เราได้รับงบประมาณมา1 ล้านบาทนะคะ ตรงนี้ก็เลยมาต่อเติม ก็เป็น สถานที่ฝึกอาชีพ เป็นที่รับแขกนะคะ เป็นที่ทานข้าวของผู้สูงอายุนะคะตรงนี้ สำหรับกิจกรรมเฮากัน กับบ่มีอย่างหลายมาฮอดตอนเช้ากัน ทำความเคารพนะคะเคารพธงชาตินะคะ เคารพธงชาติเสร็จก็จะมีนี่แหละค่ะ CG นะคะ ก็จะมี CG จะเป็น ผู้ที่ดูแลในเรื่องของสุขภาพผู้สูงอายุนะคะเรามี CG ทั้งหมด 24 ท่านนะคะตอนนี้ก็จะหมุนเวียนกันทุกอาทิตย์มาดูแลผู้สูงอายุอาจจะเป็นวัดความดันนะคะทุกอาทิตย์ผู้สูงอายุต้องได้วัดความดันนะคะตรวจสุขภาพนะคะตรงนี้เราจะ มีสมุดคู่มือนะคะคู่มือผู้สูงอายุอยู่แล้วนะคะตรงนี้ ให้พูดเยอะไหม <laughs> เดี๋ยวยังไงนะคะเดี๋ยวเพราะว่า ระหว่างที่รอนะคะวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมีรับคณะดูงาน2คณะด้วยกันนะคะก็จาก อบต.บ้านค้อนะคะแล้วก็อบต.พนาเนาะอบต.พนาอำนาจเจริญใช่ไหมคะก็จะมาอีกคณะหนึ่งก็เลยว่าตรงนี้พอดีเราเป็นที่เป็นศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็อาชีพของผู้สูงอายุอยู่แล้วก็เลยว่าให้ทุกท่านนะคะของบ้านค้อมาก่อนนะคะก็จะได้ชมในเรื่องของการทำอาชีพนะคะซึ่งการมาโรงเรียนเราไม่ได้มาเฉพาะแค่มาพบปะพูดคุยเรามีการส่งเสริมด้านอาชีพด้วยเรามีการพัฒนาเรื่องนะคะของที่มาทั้งในเรื่องของสังคมสุขภาพเศรษฐกิจนะคะสิ่งแวดล้อมแล้วก็ในเรื่องของการมีส่วนร่วมทีนี้จุดสำคัญของเราก็คือในเรื่องของส่งเสริมอาชีพนะคะซึ่งแต่ละบูธตรงนี้ก็จะเป็นฝีมือของผู้สูงอายุนะคะที่เราให้ผู้สูงอายุได้ทำในแต่ละอาทิตย์นะคะซึ่งตอนนี้เราก็จะมีในเรื่องของเศษผ้าเรานำมาจากที่เรามีกลุ่มอาชีพในเรื่องของผ้าเรานำผ้ามาแปรรูปทำเป็นเสื้อผ้าเป็นกระเป๋าแล้วมีเศษผ้าเราก็ให้ผู้สูงอายุทำในเรื่องของ พวงกุญแจเนาะพวงกุญแจจากเศษผ้านะคะตรงนี้ นี่ค่ะเศษผ้าจริงๆนะคะเศษเล็กเศษน้อยเราสามารถใช้ได้หมดนะคะตัวนี้เป็นถือว่าเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการขยะเราเป็นชุมชนปลอดขยะนะคะซึ่งบ้านพิมานหมู่ 1หมู่ 3ที่ท่านเดินทางเข้ามาฝั่งนู้นนะคะจะเป็นของหมู่ 1ฝั่งนี้จะเป็นหมู่ 3ซึ่งฝั่งนู้นจะเป็นกลุ่มไซส์ S ไซส์เล็กนะคะฝั่งนี้จะเป็นกลุ่มไซส์ M ซึ่งเราส่งชุมชนทั้ง2ชุมชนนะคะเข้าประกวดชุมชนปลอดขยะเราได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ทั้ง2หมู่บ้านนะคะเมื่อปี 2566 นะคะก็สืบเนื่องมาจากเราก็ทำกระบวนการในเรื่องของ การบริหารจัดการขยะนะคะทุกด้านนะคะตรงนี้ตามตัวชี้วัดนะคะเราเริ่มตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆนะคะเด็กอนุบาลเราก็ที่จะพยายามที่จะสร้างจิตสำนึกให้เขานะคะมีส่วนร่วมทั้งในเรื่องของการเก็บขยะทั้งในเรื่องของการ ทำเหมือนว่าไปจดนะคะไปจด ไปตรวจนะคะหมู่บ้านในเรื่องของการแยกขยะนะคะตรงนี้ เมยน้ำใหม่อย่างนี้เนาะ ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นกลุ่มผ้านะคะกลุ่มผ้าอันนี้กลุ่มผู้สูงอายุอันนี้จุดเริ่มต้นเราทอผ้าธรรมดานะคะตรงนี้ทอผ้าธรรมดาและทีนี้พี่มานก็ได้ขอสนับสนุนนะคะงบประมาณจากศูนย์การเรียนรู้สตรีและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษเราก็ได้มาต่อยอดนะคะได้องค์ความรู้มาจากสายมาจากอำเภอคำสะอีนะคะ เข้าเอาวิทยากรมาใส่ในเพียง บ้านหนองสูง มาจากบ้านหนองสูงมาสอนในเรื่องของ ยอม อะไรหมักโคลน จ้ะเข้าย้อมอยู่แล้วสีธรรมศาสตร์เนาะแม่เนาะและทีนี้เราก็ได้ภูมิปัญญาจากทางนู้นแหละนะคะมาสอนนะคะมาสอนประมาณ1 อาทิตย์เนาะแม่เนาะมาสอนเรื่องโคลนนะคะแต่ก่อนเขาบริหูดิว่ามักโคลนมักแนวไหนนะคะขี้โตมเนาะเขาก็บ่จักว่าสิเอามาจากใสเอาแบบใดนะคะขี้โตมแล้วเพื่อนก็มาสอนเฮานะคะ อันนี้นะคะเราก็มาต่อยอดนะคะเราซึ่งเราย้อมอยู่แล้วผ้าเปลือกไม้ธรรมชาติซึ่งตอนนี้เราก็มีนวัตกรรมนะคะนวัตกรรมในเรื่องของการนำน้ำมันยางนานะคะที่เฮาเอง ที่เห็นทุกท่านบางท่านอาจจะเห็นนะคะว่าเรานำน้ำมันยางนานะคะมาเติมรถไถตอนแรกนะคะพอทีนี้ ทางหน่วยงานนะคะทางสถาบันการศึกษาก็เห็นว่าเฮาเอสจริงแล้วก็เลยมาเหมือนกับว่าทำวิจัยร่วมกับเราก็คือทางมหาลัยอุดรนะคะแล้วก็ทางม.ขอนแก่นนะคะก็ได้มาสร้างองค์ความรู้ให้กับเราในเรื่องของการนำน้ำมันยางนานะคะมาทำเติมรถไถและทีนี้เรามาทำในเรื่องของ แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการนำมาย้อมผ้าทำให้ผ้านุ่มนะคะ อันนี้จะตัวนี้จะเป็นการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จากน้ำมันยางนานะคะอันนี้เราได้รับนะคะได้รับองค์ความรู้จากมข.นะคะตรงนี้ท่านอาจารย์สมพรเกตแก้วนะคะ อันนี้จะเป็นครีมบำรุงผิวนะคะที่เราทำตอนนี้นะคะครีมบำรุงผิว อันนี้ก็สบู่นะคะสบู่แล้วก็จะมีหลายสูตรนะคะสูตรสามเขียวนะแม่เนาะอ๋อมีสี่สูตรป่ะแม่มีสี่สูตรสูตรอย่างอีก เดี๋ยวแม่แนะนำเดี๋ยวพาใส่ถึง
สวัสดีค่ะ เป็นประธานกลุ่ม เป็นประธานกลุ่ม ผลิตภัณฑ์จากน้ำมันยางนานะคะ ไอสบู่แล้วก็ผสมน้ำมันยางนาทุกอันนะคะแต่เราทำเป็นสี่สูตร สูตรนี้ก็คือสูตรว่านหางจระเข้ เราใส่น้ำผึ้งทุกตัวใส่หัวหอมทุกตัวแล้วใส่สมุนไพรแล้วใส่น้ำมันยางนาด้วยสูตรนี้เป็นสูตรมะขามกับขมิ้นนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรฟักข้าวกับมะเขือเทศ สูตรนี้เป็นสามเขียวสามเขียวก็คือโบโบกใบยะนางแล้วก็เตยหอม สูตรทุกอย่างคือสรรพคุณในตัวมีนะคะนำสมุนไพรมาใช้ค่ะตัวนี้ก็คือครีมบำรุงผิว ครีมบำรุงผิวนี่มันจะสติกเกอร์หลายอย่างเพราะว่ามันสนับสนุนจากหลายหน่วยงานตัวนี้เป็นของพช.แล้วก็จะมีเป็นของธกส.แล้วก็เป็นของปตท.นะคะมันถึงเปลี่ยนกันแต่ทำ ด้วยกันหมดอันนี้เป็นผิวคันตะลุกนะคะ คันตะลุกกับไอ้น้ำมันข้าวมันหมดค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำมันเขียวนะคะใส่น้ำมันยางนา แค่ขัดย่อแมลงสัตว์กัดต่อยได้หมดนะคะตัวนี้เป็นยาหม่อง ยาหม่องก็ ทำด้วยกันทำเหมือนกันกับยาเขียว ใส่เกสลีนตัวนี้เป็นสบู่เหลวมันจะมีสองอย่างนะคะตัวนี้เป็นมะขามกับ ขมิ้นตัวนี้เป็นว่านหางจระเข้นะคะ ที่กลุ่มทำก็มี5อย่าง มี5ชนิดที่ใส่น้ำมันยางนา
ขอบคุณค่ะแม่อรพินลืมให้แม่เพียงพูดด้วยนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นต้นน้ำของพิมานนะคะในเรื่องของการทำผ้านะคะการทอผ้า นะคะค่ะเรียนเชิญแม่เพียงค่ะ
ดิฉันนางลำเพียงนาดีเป็นกรรมการเป็นคณะกลุ่มทอผ้าค่ะต่อยอดมาเรื่อยๆค่ะปกติที่แรกก็ว่า นายกว่าซั่นตำแล้วพวกฉันจะเอาไปขายไส ตะกี้บ่ได้ขายอีหลีเด้อค่ะ บัดนี้ก็ เลยมาปรับเปลี่ยนกัน มาศึกษาเรียนรู้เพิ่นก็ส่งไปศึกษาเบิ่งงานในที่ต่างๆนั่นล่ะค่ะไปเก็บเล็กเก็บน้อยมาก็เลยมาประกอบสมาชีพได้ มา พัฒนาฝีมือขึ้นว่าฝ้ายธรรมดาเฮาย้อมมันเฮามาตำแล้วมันสิแข็งเนาะกลุ่มฝ้ายแม่นบ่ค่ะ ถ้าเป็นทางไหมเพิ่นก็สิแข็งอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นก็สิมีวิธีของเพิ่นเนาะอันกลุ่มฝ้ายเฮาก็เลยหาตัวตนของเฮาว่า เพิ่นมาสอนการหมักโคลนเนาะจากที่เฮาย้อมสีธรรมชาติแล้ว มันก็ว่าหมักผ้านุ่งด้วยโคลนน้ำไอ้ดินเหนียวเพิ่นว่าวันนี้ก็พากันไปหาดินเหนียวเนาะ11หมู่บ้านไปหาดินเหนียวได้ดินบ้านปากบางหมู่2ค่ะ สมัยนั้น ก็เอามาทดลองกันมาคั่นมานั่นมาหมักฝ้ายมาหยังกัน สมัครไอ้ตอนนั้นเรียนอยู่เป็นอาทิตย์เนาะคุณแกวันนี้ก็ พอเป็นแล้วก็ มันความอยากหลายเนาะค่ะ เป็นแล้วอย่างนี้เขาอยากเป็นอีกอย่างใหม่นะคะแต่พอดีองค์การบริหารส่วนตำบลพิมานเพิ่นก็ว่า มีกลุ่มงานอีกกลุ่มหนึ่งเด้ว่าซั่น มีผู้อยากสมัครเข้ามาเรียนอีกบ่ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้นักเรียนฝึกการอาชีพว่าซั่นในด้านการอาชีพก็เลยสมัครเข้ามาอีกคือเก่าหั่นล่ะค่ะ ที่แรกพี่น้องเพิ่นไปโอ๊ยไปโลดเจ้าน่ะ บ่ได้เงินว่าซั่นว่า ที่แรกก็ได้จักแค่โอ๊ย40 50มันบ่คุ้มค่าน้ำมันเพิ่นว่า บัดนี้ก็เลยเพิ่นว่าฟรีบัดนี้แฮงบ่มีผู้ใดมา ก็มีกลุ่มทอผ้านี่ล่ะจับกลุ่มกันมาที่แรกมาแค่3-4คน บัดนี้ก็ อันถามมันท่านรองเพิ่นว่าอันกรมงานเพิ่นมาจากไสเพิ่นก็ว่าพุ่นเด้มาแต่ไกลอยู่เด้ว่าซั่นมาจาก ไอ้ กรมพัฒนาสตรีศรีสะเกษ และก็เพิ่นว่าอันเพิ่นสิมาสร้างอันแบบว่าการลดความรุนแรงในครอบครัวนะว่าซั่นเพิ่นเว้านะบัดนี้เฮาก็มาฝึกอาชีพเสริมอาชีพให้พร้อมถ้ามีเยาวชนขึ้นมาเพิ่นก็มาฝึกอาชีพในด้านการตัดผมตัดหยังเพิ่นก็สิเว้าไปของเพิ่นเนาะบัดนี้มันบ่มีผู้สมัครมาหลายก็มีแต่พวกแม่ๆมาก็นี่ก็ได้อาชีพมาแต่พุ่นล่ะค่ะ มาอยู่ในโรงเรียนผู้สูงอายุนี่ก็ถือว่าได้ความรู้หลากหลายภูมิใจที่ได้ มาอยู่ในจุดนี้นะคะจากที่เฮาบ่รู้จักหยัง เดี๋ยวนี้ก็บ่ว่าเป็นรายได้เสริมแล้วได้ถือว่าเป็นรายได้หลักของบ้านพวกตัวดิฉันเองเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่เพียงนะคะ กลุ่มทอผ้าบ้านเรียนอันนี้เป็นตลาดสีเขียวนะคะ ตลาดสีเขียวของนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ เพิ่นจะเอามาขายพวกหนูก็มาซื้อนี่แหละถูกนะแม่มะนาวนะคะถุงละ20นะคะ อันนี้มีฮอดปลาส้มมีฮอดแม่อย่างอันนี้แม่ อันไม่อย่างก็อันนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ มีขนมนะคะ มีถั่วลิสงนะคะ อันนี้มี ส้มตีนวัว โอเค แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะ ของชุมชนนะคะเนี่ยสามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะ ตรงนี้ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ของนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุเรานะคะ แล้วก็เป็นของรพสตด้วยนะคะ เดี๋ยวให้แม่แนะนำเลยนะคะว่ามันเป็นอะไรนะคะ มันทำยังไงนะคะ เพิ่นบอกว่าผลิตภัณฑ์ข้าวสารเสกเพิ่นว่านะคะ เดี๋ยวมาฟังดูว่ามีอะไรบ้างเราใช้แค่ข้าวสารนะคะ แล้วก็ สมุนไพรนะคะ มาทำเป็นคล้ายๆลูกประคบนะแม่จ้ะ ลูกประคบฮะจะให้ลูกเว้าเลยค่ะนี่โอ้ยแม่บอกเว้าแม่บอก หลักๆนะคะก็จะมีข้าวสารนะคะแม่ข้าวสารสรรพคุณเห่าเนาะมันจะเวลาเราไปอันนั้นเรามันจะเหมือนว่ามันเขาเอิ้นว่าอย่างนะ เอาไปนึ่งแล้วมันจะหุ้มเนาะเขาเอิ้นว่าอย่างก่อน มันจะเหมือนว่าอมความร้อนใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสมุนไพรที่เราทำลูกประคบอะค่ะเราจะเอามาบดนะคะตรงนี้นะคะสมุนไพรพวกนี้เราเอามาจากไหนนะคะเราจะมีสวนสมุนไพรนะคะหนึ่งอบตหนึ่งสวนสมุนไพรของพี่มานเราจะปลูกอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้นะคะเป็นแปลงใหญ่เลยตรงนั้นเราสามารถที่จะจำหน่ายให้กับบุคคลภายนอกได้นะคะตรงนี้แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งเราก็คือส่งสมุนไพร สมุนไพรตรงสวนเรานะคะไปส่งให้กับโรงพยาบาลเรนูเนาะทำในเรื่องของเป็นเม็ดแคปซูลนะคะช่วงนั้นก็คือในเรื่องของฟ้าทลายโจรนะคะ เราจะมีแปลงอยู่ตรงศูนย์เรียนรู้นะคะตรงนั้นเราก็เอามาทำนะคะเอามาทำเป็น เอาข้าวสารนะคะผสมกับ สมุนไพรเหมือนเราทำลูกประคบมาคลุกใส่กันนะคะแล้วก็เอามาห่อด้วยผ้าอันนี้ก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการขยะเช่นกันก็คือเราใช้เศษผ้าที่เรามีชิ้นไม่ใหญ่นะคะปกตินะคะสมุนไพรเราลูกใหญ่ไหมคะแม่ ใหญ่เนาะ ไซส์ก็ยากไม่บอกคะอันนี้น้อยๆเอาไปมองไหนก็ได้เอาไปจุบางทีแบบ นั้นนะ ว่าอย่างก็มองซอรี่มองน้อยๆ ก็ได้ปกติน้อยใหญ่มันใส่บ่ได้นะคะเนี่ยเราก็เอามาทำนะคะเอามาทำเราก็มาห่อนะคะมาห่อมาลูกประคบนั่นแหละนะคะเรามามัดเวลาเราใส่อย่างไรเอาไปนึ่งนะคะแม่นึ่งใส่ขวดเท่านั้นนะคะนึ่งใส่ขวดเท่านะคะพอเสร็จแล้วก็เอามาเนี่ยเอามาประคบประคบนะคะเสร็จแล้วนะคะเก็บสามารถเก็บไว้ได้นานแต่ว่าเราต้องไปเหมือนกับว่าเอาไป มองให้มันมองเตะนะเอาไปผึ่งลงไว้เอาไปตากแดดแต่ว่าหลังจากที่เราใช้เสร็จแล้วสามารถเก็บในตู้เย็นได้นะคะมันจะได้เก็บไว้ได้นานตรงนี้นะคะแม่ลองไปเบิ่งเด้อข้าวสารนะเราก็เลยเป็นนวัตกรรมใหม่ข้าวสารเสกว่าซันนะคะเจ็บมองใดเอาไปโปะมองนั้นก็ดีเลยนะคะ ข้าวสารเสกนะคะ เราจำหน่ายราคาถูกๆนะคะตรงนี้กี่บาทแม่20 บาทนะคะลองไปเบิ่งเด้อ และจะติดใจวันนี้เราจะมีเวิร์กช็อปให้ทำด้วยนะคะเราจะมีเศษผ้านะคะชิ้นเล็กๆนะคะให้ทำเราจะมีข้าวสารเราจะมีสมุนไพรแล้วก็จะมีฝ้ายมีด้ายให้ด้วยนะคะถ้าใครสนใจเดี๋ยวลองที่บูธนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะก็อันนี้ก็จะเป็น อีกอาชีพหนึ่งของผู้สูงอายุนะคะ
ขออนุญาตค่ะเดี๋ยวมาถ่ายใกล้ๆก่อน
ก็จะเป็นในเรื่องของ การนำลอตเตอรี่เก่านะคะเราก็ขอบริจาคนะคะแม่พรสวรรค์ซึ่งเป็นประธานนะคะก็ได้ทำจำหน่ายตอนแรกๆเราทำเป็นดอกนี้ ดอกแบบนี้ค่ะพัดเอ็ดพับพับคือค่ะพับไปพับมาแล้วมาประกอบกันนะคะตรงนี้ทีนี้แม่ก็ดัดแปลงมาทำเป็นดอกไม้สวยงามนะคะลอตเตอรี่เก่าเราไม่ทิ้งนะคะอันนี้เป็นเรื่องของการบริหารจัดการขยะนะคะ
เราวงมีลอตเตอรี่ด้วยสั
จ้ะกระดาษธรรมดาแม่นี่แต่ยังไม่อนุถามแม่ค่ะว่าซื้อลอตเตอรี่เอา
ให้ซื้อทุกคนอยู่
ท่านนายกซื้อไหมคะ ท่านนายกบอกว่าไม่ท่านนายกที่มารู้สึกว่างวดมันจะซื้อประมาณกำค่ะก็มาบริจาคให้แม่ค่ะ
รับบริจาคแล้วก็โพสต์ในกลุ่มเฟซบุ๊ก
ตรงนี้ ค่ะ ค่ะเราจำหน่ายที่ดอกละ1.50 บาทนะคะเดี๋ยวจะให้มาแม่พรสวรรค์นะคะได้ของการทำลอตเตอรี่นะคะทำเอาลอตเตอรี่เนาะมาทำเป็นดอกไม้จันทร์ค่ะเรียนเชิญค่ะแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแม่ประธานนะคะเราบ้านที่ไทยเราเนาะ ค่ะกับคนทั่วไป ประโยชน์จากมาเป็นนักเรียนสูงอายุแต่ก็เราว่าบริการเราค่ะเอ๊ะจะบริการทำในตลาด ไปหลาไปว่า มีเพื่อนนักเรียนนะเขาเป็นนักเรียนเขาโสดนะให้มานะไปในปีศาจชาวพอตายไปโรงเรียนมาใส่2 ปีคุณยายสาครชวนนะ จนเกิดความเกรงใจล่าก็เลยชวนพี่สาวนะป้ายายสาครชวนเข้ามา2 ปีแล้วมาใส่ ไปให้เราเสียเกรงใจเล่าก็เลยมาเขามาเป็นนักเรียน ไปแล้วเข้ามาไปนักเรียน ก็เลยมาโรงเรียน อันดับแรกนะคะ เราก็มาเรียนก็เชื่อว่าเรามาเรียนขีดเรียนเขียนไม่ใช่ เรามา เรียนทำอาชีพต่างๆเพราะว่าก็จะมีวิทยากรมา สอนเราเรียนแต่ละอาชีพก็ทำทุกวันศุกร์ ทำตะกร้าทำเนี่ยตรงนี้ก็เป็น ฝีมือของนักเรียนเราค่ะเอาไปจำหน่ายตอนที่โรงงานสามจังหวัดเราได้ขายดีมากขายมุกดาหารขายทางสกลนคร ทำได้ทัน บางครั้งใส่ไปเขาขออยากได้สีเหลืองอ่อนขายให้เขาไปมุกดาหาร ลายยากนะคะสุดท้ายทีนี้มันมีลอตเตอรี่ของลูกซื้อของหลานซื้อเห็นลาแล้วก็เห็นเขา ทำในเฟซบุ๊ก แล้วก็ทางวิทยากรมาสอน เราก็เก็บไปต่อยอด ก็เลยมาเห็นมันก็เป็นรายได้เพราะว่าตำบลเรามี11หมู่บ้าน
งานสีดำเนาะงานตาย นี่จะถือว่าบ่อยก็ได้เนาะ จะเป็นช่วงๆ จะเป็นชมรมผู้สูงอายุมีการตายก็จะมา คือเราประสานงานกันนะคะ ระหว่างโรงเรียนแล้วก็ชมรม มีพวงหรีดมีดอกไม้จันทน์ อันที่แม่ประธานทำประจำคือดอกไม้จันทน์ทำได้เลย อย่างน้อยๆมีหนึ่งศพเราก็จะได้รายได้ประมาณสัก700-800ค่ะ มันจะมีสองราคาราคา100ต่อ150อย่างหนึ่งและอีกแบบนึง100ต่อ200คือดอกละ2 บาทกับดอกละ150ดอกละ6 สลึง แล้วก็มีช่อมหาบังสุกุล เราก็ทำคือครบวงจรนะคะ แล้วก็เป็นรายได้ พอจะเอาไปต่อยอด ที่วันนี้วิทยากรมาสอน มีแพทย์มาดูแลเราทุกอาทิตย์ แม้แต่พระก็มานะคะโรงเรียนเรา ให้ความรู้ในด้านทางพระวินัยอะไรประมาณนี้ ดีมากขอบคุณโรงเรียนผู้สูงอายุที่ทำให้เรามีในวันนี้มีอาชีพเสริมมีรายได้ เบิ่งได้นะคะแม่ประธานที่จะแนะนำการทำลอตเตอรี่การทำดอกไม้จันทน์ที่ทำการพัดก็ทำนะคะนั่งไปนั่งมาเอ๊ะมันร้อน ทำเป็นดอกไม้จันทน์ทำเป็นพัดดีไหม แม่ประธานหนังพัดนะคะ หนังไม่ได้ไปใส่อยู่แล้ว ค่ะค่ะ ก็มันก็ หาบางทีแขกมาดูงานค่ะ
สวยมากสวยมาก
ว่าจะขาย20จะมาขาดทุนก็เลยขายสัก30 บาท ใช่เราไหมเราไม่เป็น ถ้าบุเคยเราไหมประตูตาว่าเราไหมเป็นอะไร แต่ก็มีแต่หัวเรานะคะ ลุกมาดูได้นะคะยินดีให้คำแนะนำค่ะ โรงเรียนผู้สูงอายุมีประโยชน์ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากแล้วก็อย่าง สิ่งที่ทำคือท่านนายกท่านไม่เคยทอดทิ้งนักเรียนนะคะงานยุ่งขนาดไหนท่านก็แวะเข้ามาดูนอกจากว่าไปต่างจังหวัดกรุงเทพไป ข้างนอกท่านจะแวะเขาให้ ลองมาเลยค่ะเลขา ขอบคุณค่ะโรงเรียนผู้สูงอายุที่มา ผักยักอายุไทยดีเบิ่งไทยดีอยู่นอกผู้ไทยเนี่ยดีอยู่ลูกว่าเบิ่งผู้ยากผู้ยากจะสนใจ มากอยากเรียนสิบอกมาค่ะก็จะอาเชียนะคะ
ถ้าพูดพร้อมกันหลายๆคน
ค่ะ ค่ะนะคะขอบคุณมากค่ะนี่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นนะคะในส่วนของกิจกรรมที่โรงเรียนผู้สูงอายุของเรานะคะก็ได้
สวยนะคะนี่ สวยแล้ว สวยเป็นดอกไม้ที่ไม่พึงปรารถนาแต่ต้องได้ใช้ทุกคน
มา อันนี้ในเรื่องของด้านที่ 3นะคะมีด้านที่3ในเรื่องของเศรษฐกิจชุมชน
เป็นบอกคะ